มวลเมฆ ลอยตัว เข้ามาเกาะกลุ่มกัน ตอนเช้านะคะ ลมสายลม พัดเอื่อยๆหน้าหนาวกำลังจะมาเยือน ขอให้ทุกท่านรักษาสุขภาพด้วยนะคะ แสงทอง กำลังทอสาดส่อง บอกว่า เวลาของวันใหม่ เข้ามาเยือนแล้วนะคะ ท้องฟ้าทาบทาสีทอง นกกาบินออกจาก รัง เห็นไหมคะ จะบิน จะบินผ่าน สวยงามมากค่ะ เหมือนกับเกลียวคลื่นเลย สวยนะคะ ตามนกตัวนี้ไปหน่อยอ๋ออ๋อ อืมบินวนเวียนนะคะ บินวนเวียนในแถวนี้ นกเยอะมากเลยค่ะ นกเยอะมาก แต่เขาเห็นเราเนี่ยเขาจะตื่นนะคะ เขาจะตื่น เขาจะตื่น ตกใจเหมือนคนเรานั่นแหละค่ะ เขานึกว่าภัยมา เขาก็เลย หาที่หลบ แสงแดดกำลัง โผล่พ้น เห็นไหมคะ เห็นความแตกต่าง เมื่อสักครู่นี้แสงสดใสทาบทานิดเดียวตอนนี้เคลื่อนเริ่มเคลื่อนแล้วค่ะก้อนเมฆกำลังเคลื่อนออก ก้อนเมฆกำลังเริ่มเริ่มห่าง เริ่มห่าง แสงทองกำลัง จะทำให้ท้องฟ้าสดใสอีกแล้วนะคะ อ่านกกาบินมาโฉบเฉี่ยว อ่า อืม สวยค่ะสวยสวยมาก สวยนะคะ ฝั่งนี้ยังต้องคุมเลยแต่ตรงนี้ต้องมาดูทางทิศตะวันออก ที่ดวงอาทิตย์กำลังจะขึ้นนะคะ เห็นไหมคะ สวยมากเลย สวยพอแล้วนะคะ